โชคชะตาของคนเราน่ะมักจะเล่นตลกกับคนคนเราเสมอ เราบ่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าชีวิตของคนนี้คือบ่เหมือนคนนี้ ชีวิตคนคนนี้คือบ่เฮ็ดแบบคนนี้ มันเฮ็ดบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม มันขึ้นอยู่กับ อ่า โชคชะตานำพา แล้วก็บุญกรรมนำพา แล้ววาสนาของคนเรามันต่างกันน่ะค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เปรี้ยวเชื่อเลยนะคะว่า คนทุกคนจะต้องมีความอดทน แล้วก็พยายาม อ่า ปรับจูนคู่ของตัวเองนะคะ แล้วก็อภัยให้ทุกๆสิ่งทุกอย่างรอบๆตัว แล้วก็พยายามปรับจูนกันไปนะคะ ตราบที่เรายังมีชีวิตอยู่ โชคชะตาก็จะนำพาสิ่งต่างๆมาพิสูจน์ใจเรา พิสูจน์ อ่า บทชีวิตของเรา เปรี้ยวก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชม อ่า อากาศก็เป็นแบบหนาวๆแน่ แล้วก็ฝนกำลังตกค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวก็ตื่นตอนเจ็ดโมงเช้านะคะท่านผู้ชมนะคะ อากาศดีมากค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมง อ่า ยี่สิบแล้วค่ะ แล้วก็ฝนก็ตกหนักเรื่อยๆนะคะ ที่แรกเปรี้ยวกับแฟนก็วางแผนกันไว้ว่าจะไปตีกอล์ฟวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าพวกเปรี้ยวใกล้สิสอบแล้วนะคะ เอ่อ คือการเรียนตีกอล์ฟมันต้องเรียน อ่า ทั้งข้อเขียนแล้วก็ อ่า ภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะ ในวันนี้เนาะค่ะ เปรี้ยวก็จะมาเล่า อ่า วิดีโอต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะค่ะ อ่า สำหรับเพื่อนสาวของเปรี้ยวเนาะค่ะ พี่คนนี้ที่อายุ อ่า หกสิบสอง ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่เพิ่นน่ะได้พบเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนบ่แม่นคนประเทศนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ในวิดีโอแต่ละวิดีโอที่เปรี้ยวเฮ็ด เปรี้ยวต้องการสื่อให้เห็นบุคคลคนนั้น แล้วก็บ่ได้มีเจตนาที่จะไปพาดพิงถึงไผนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทุกครั้งที่ออกมา อ่า เล่าเรื่องราวของคน แล้วก็เปิดเผยเท่าที่สามารถเปิดเผยได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม นั่นล่ะค่ะ หลังจากกันที่เพิ่นนะคะกับเปรี้ยวได้คุยกันนะคะ อ่า เพิ่นก็ <coughs> เพิ่นก็เลยตัดสินใจลองไปคบหาผู้ชายคนนั้นเบิ่งนะคะ แล้วหลังจากที่ผู้ชายคนนั้นนะคะ พาเพิ่นไปหาพ่อ ไป ไปหาครอบครัวเขา ไปหาแม่ไปหาน้องนะคะ ผลเป็นจั่งใด ลาวกับเปรี้ยวก็คุยกันค่ะ เปรี้ยวบอกว่าเป็นจั่งใดแหน่ เพิ่นว่าครอบครัวของเขาต้อนรับดีมาก แล้วเขาก็ คือเขาต้อนรับเพิ่นน่ะค่ะ เขาชอบเพิ่น แล้วก็ อ่า เปรี้ยวก็เลยว่าเปิดใจคุยกันแม่นบ่คะ เพิ่นก็คุยกัน เพิ่นก็คบกันในได้ในระยะเวลา อ่า เดือนหนึ่งนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยขอเป็นแฟนค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นบ่คะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ อันบางคนคิดว่าเจ้าของอายุหลาย อันนี้เปรี้ยวพูดนี่คือเปรี้ยวอยากให้เป็น อ่า พลังแรงใจนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่คิดว่าตัวเองอายุหลายคงจะบ่มีผู้ใดมัก ให้ฟังไว้เด้อค่ะ อ่า เปรี้ยวอยากเป็นแนวทางนะคะ ให้เราอย่าคิดว่าเราอายุหลาย เราอย่าคิดว่าเราผู้ร้ายท้ายปีบ่มีผู้ใดมัก เพิ่นอายุ หกสิบสอง ค่ะท่านผู้ชม แล้วผู้ชายคนนี้ก็อายุ ห้าสิบ อ่า ห้าสิบห้า ประมาณนั้นเนาะค่ะ แล้วเพิ่นชอบผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ อ่า คือความสุขของเขาน่ะค่ะ คนอยู่ในต่างประเทศน่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้เปรี้ยวให้ความรู้หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังที่เป็นคนนอกน่ะค่ะ อ่า มีคนสนใจแล้วก็มีข้อความมาถามเปรี้ยวหลากหลายนะคะว่า อ่า เขาคิดเห็นเป็นจั่งใด ผู้ชายประเทศนี้เป็นจั่งใด ท่านผู้ชมรู้บ่คะว่าผู้ชายบ่ได้ขึ้นอยู่กับประเทศ บ่ว่าจะเป็นคนไทย คนฝรั่ง คนประเทศใดๆก็ช่าง ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆ ฝรั่งเองที่หลอกลวงผู้หญิงก็มีหลากหลายให้เห็นนะคะ เปรี้ยวอยู่ในประเทศนี้ก็ค่อนข้างหลายปีนะคะ เปรี้ยวก็พบเจอหลากหลายอย่าง บาง บางอย่างเปรี้ยวก็บ่สามารถพูดออกมาได้ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวจั่งซี้นะคะ แต่ อ่า เราต้องเรียนรู้เองเหมือนพี่คนนี้น่ะค่ะ เพิ่น เพิ่นก็บ่กล้าตั้งแต่ทีแรก แต่เปรี้ยวก็บอกว่าให้เรียนรู้เอา เปรี้ยวก็ยกตัวอย่างของตัวเองนะคะว่า เปรี้ยวเองกับแฟนเปรี้ยว แฟนเปรี้ยวก็บ่แม่นคนประเทศนี้ เปรี้ยวแค่ลองเรียนรู้นะคะ การที่เราลองเรียนรู้นะคะ กับคนคนหนึ่งภายในอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน ถ้าเราอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ ไป ไปเที่ยวเลยค่ะ ไปเที่ยวไสก็ไป ไปเบิ่งไปเรียนรู้ แล้วเราจะรู้ว่าบุคคลคนนั้นเป็นจั่งใดนะคะ ยิ่งเราได้ไปเที่ยวใดกับเขานะคะ แต่อย่าไปผู้เดียว หรือว่าถ้าเราจะไปผู้เดียว เราต้องบอกเพื่อนเพื่อนไว้ หรือว่าบอกผู้ใดไว้นะคะ อย่า อย่าประมาท แล้วก็อย่าชะล่าใจ แล้วก็อย่า อย่าย้านจนเกินไปนะคะ ในต่างประเทศดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือ อ่า มันบ่มีเรื่องราวให้เราต้องหวั่นใจนะคะ เราไปไสมาไสมันสามารถเช็กได้จั่งซี้นะคะ ไป หลังจากที่พบ คบเพิ่นได้นะคะ อ่า เพิ่นคบกันได้หนึ่งเดือนเนาะค่ะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยขอเป็นแฟน ขอให้เพิ่นมาอยู่นำ ขอ คือไวน่ะค่ะ มันไวเกิน เพิ่นก็คุยกับเปรี้ยว เปรี้ยวบอกว่ามันบ่เกี่ยวกันดอก อ่า อาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง หรือปีหนึ่งนะคะ คนคนนั้นน่ะ ที่เราอยู่ด้วยอะ เราจะรู้เองว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ คือเราบ่แม่นคนอายุน้อยแล้วนะคะ คือเราอายุหลายแล้ว เราจะรู้นะคะว่าผู้ชายคนนี้ใช่หรือไม่ใช่จั่งซี้นะคะ เหมือนเปรี้ยวกับแฟนน่ะค่ะ แฟนเปรี้ยวมาขอคบเปรี้ยว ท่านผู้ชมรู้บ่ว่า มากินข้าวบ้านเปรี้ยวน่ะค่ะ มาเฮ็ดอาหารให้เปรี้ยวกินครั้งเดียวหรือเท่าใดนี่ล่ะค่ะ ก็บ่เคยกลับบ้านเจ้าของอีกเลย เปรี้ยวไล่หนีก็บ่หนี นี่ค่ะ คือว่ามันจะได้เป็นคู่กัน เท่าซุมื้อนี้ก็แปดปี เปรี้ยวก็เว้าให้พี่เพิ่นฟังน่ะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า เออ บ่เป็นหยังเดือนหนึ่งเพิ่นคิดว่าน่าจะใช่ แล้วผู้ชายคนนี้น่ะค่ะ เพิ่นไปอยู่ด้วยเนาะค่ะเนาะ ผู้ชายคนนี้จะเป็นอิหยังที่แบบว่า ตื่นเช้ามาสิหาอาหารเช้าให้เพิ่นกิน สิดูแลเพิ่น เพิ่นสิไปทำงานก็คือเก็บถ้วยไปล้างเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานนะคะ เพิ่นบ่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่เวลาที่เพิ่นใช้เวลาด้วยกันจั่งซี้น่ะค่ะ ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนดูแลเรื่องอาหารการกินเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นรู้สึกแบบว่ามันบ่คุ้นเคย เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีสามีคนที่แล้วเป็นคนดี แต่เพิ่นก็เป็นคนดูแลปรนนิบัติสามีเรื่องอาหารการกิน แต่พอเพิ่นมามีแฟนคนนี้ แฟนคนนี้ดูแลประคบประหงมเพิ่น เหมือนเพิ่นเป็นผู้สาวส่ำน้อยอีกครั้ง เพิ่นว่าจั่งซี้น่ะค่ะ เพิ่นก็เลยรู้สึกย้าน เพิ่นรู้สึก คือคนบ่เคยชินน่ะค่ะ เพิ่นอายุหกสิบสองแล้วผู้ชายน่ะห้าสิบห้านะคะ เปรี้ยวก็เลยบอกว่านี่แหละคือนิสัยของผู้ชาย อ่า ที่อยู่ในแถบอยู่ในยุโรปนะคะ เขาจะปรนนิบัติ อ่า ผู้หญิงแบบนี้ ผู้หญิงของเขา เรื่องอาหารการกินเปรี้ยวว่าจั่งซี้ คือแฟนเปรี้ยวคือกัน เพิ่นจะดูแลเปรี้ยวทุกสิ่งทุกอย่าง เสิร์ฟ เสิร์ฟทั้งวัน ยิ่งเป็นวันหยุดนี่นะคะ เสิร์ฟอยู่นั่นล่ะค่ะ บ่รู้เสิร์ฟอิหยังจนเปรี้ยวรำคาญ จนเปรี้ยวบอกว่า เอาล่ะที่รักบ่ต้องเสิร์ฟแล้วข้อยจุก นี่แหละค่ะ คือคนอยู่ในยุโรปนะคะ บ่ว่าจะเป็นคนประเทศใดก็ช่าง เขาจะให้ อ่า ผู้หญิงของเขา อ่า สบายที่สุด นี่แหละค่ะ คืออันนี้เป็นเฉพาะบุคคลนะคะ บ่ได้เป็นทั่ว ทั่วโลก แล้วก็บ่ได้เป็น อ่า อ่า ทุกๆประเทศจั่งซี้นะคะ เป็นแค่บุคคลนั้นๆ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายจะปรนนิบัติผู้หญิงดีเรื่องอาหารการกินเสิร์ฟอิหยังซี้นะคะ แต่เรื่องอื่นๆนั่นก็เป็น เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ เราต้องมาสอนเอา มาปรับ มาจูนเอาจั่งซี้นะคะ นี่คือ ข้อดีนะคะที่ คนที่อยู่นี่ที่เขามีแฟนต่าง ต่างชาตินะคะ นั่นล่ะค่ะ หลังจากที่พี่คนนี้ เพิ่น เพิ่นคบหาดูแล้ว แล้วเพิ่นก็มีความคิดเห็นว่า ผู้ชายคนนี้ดูแลเพิ่นดีแบบนี้ แล้วเพิ่นก็ตื่นน่ะแหมค่ะ เพิ่นก็บ่คุ้นเคย แต่เปรี้ยวก็เลยให้คำแนะนำเพิ่นว่าอิหยังที่มีความสุขของเราเป็นความสุขของเรา ก็ให้ยินดีกับสิ่งนั้น แล้วเปรี้ยวก็ยินดีที่เพิ่นพบเจอผู้ชายที่ดูแลเพิ่น อายุเป็นเพียงตัวเลข แล้วก็ความสุขของเราในวันนี้ให้โฟกัสวันนี้ อ่า อาจจะเป็น หนึ่ง ปี สอง ปี เราบ่มีผู้ใดรู้ แล้วก็บ่มีผู้ใดวางแผนได้นะคะว่าอิหยังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แค่เราโฟกัสคนคนนี้ ปัจจุบันนี้ แล้วก็มีความสุขทุกๆวันนี้พอ นั่นล่ะค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ เปรี้ยวจะสรุปให้เนาะค่ะ ปัจจุบันนี้ เปรี้ยวกับผู้ชายคนนั้นได้คุยกันนะคะ แล้วผู้ชายคนนั้นก็ดูแลพี่คนนี้ดี แล้วก็ตอนนี้ก็ เขากำลังรอ เอ่อ เรื่องราวคล้ายๆกับว่า เขาเฮ็ดกระดาษให้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนสัญชาติประเทศนี้นะคะ เขาก็ช่วยนะคะ แต่ในช่วง อ่า นี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ก็ให้เงินก้อนหนึ่ง ท่านผู้ชมเห็นบ่ ให้เงินก้อนหนึ่งสนับสนุนให้เพิ่นปลูกบ้านอยู่ในต่าง อ่า ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ในประเทศไทยนะคะ เพิ่นก็มาเล่าสู่เปรียวฟัง แล้วเปรียวก็ได้คุยสายกับผู้ชายคนนี้ สำหรับ เอ่อ สิ่งที่เปรียวได้คุยกับผู้ชายคนนี้นะคะ เปรียวคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่อบอุ่น แล้วก็เป็นผู้ชายที่ อ่า มองบวก มองบวก เป็นผู้ชายที่ อ่า ค่อนข้างทันสมัยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่ดูแลเพิ่นได้ดีนะคะ แล้วก็ เว้าง่ายง่ายคือเป็นคนที่เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขได้นะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งหนึ่งที่เปรี้ยวภูมิใจคือ เพื่อนเพื่อนแล้วก็คนรอบรอบตัวเปรี้ยวที่เปรี้ยวอยากให้เขามีความสุข เขาก็มีความสุขนะคะ เขา เขามีความสุข เปรี้ยวก็มีความสุข คือคนเป็นเพื่อนน่ะค่ะ เรา เราบ่สามารถดูแลเพื่อนได้ตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่เปรี้ยว อ่า ดีใจคือเพื่อนของเปรี้ยวทุกคนที่อยู่รอบรอบตัวเข้มแข็งขึ้นในทุกทุกวัน เปรี้ยวเองเป็นคนที่เคยอ่อนแอนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ผิดพลาดในชีวิต ชีวิตเปรี้ยวมาหลาย แล้วก็ เปรี้ยวบ่อยากให้เพื่อนเปรี้ยวจมปลักอยู่ในความทุกข์นะคะ เพราะว่าเวลามันมีค่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเปรี้ยวผิดพลาดมา เปรี้ยวเอามาปรับมาจูนมาใช้ในปัจจุบัน แล้วเปรี้ยวก็แบ่งปันเพื่อนๆรอบๆตัวเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวเองก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นผู้สนับสนุน แล้วก็มาเขียนคอมเมนต์ให้เปรี้ยวได้อ่าน อยากให้เปรี้ยวเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับอิหยังก็สามารถเขียนหรือคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางให้สาวๆ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย